สินค้าน่าจะได้ได้ใช้สำหรับนักกอล์ฟแน่โดยเฉพาะยิ่งดูแล้วเรื่องเรื่องแก้ปวดเมื่อยเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อช่วยพกไปเยอะๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ภูเก็ตก็ร้อนๆอยู่เดี๋ยวคนไปเดินดูเป็นลมอยู่ขอบสนาม
เดี๋ยวเรามีบูธนวดด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่แล้วก็แจกยาดมด้วยนะคะ
โอเค
ยาดมค่ะ
ได้รู้สึกผมจะไปสัมผัสกับบูธนวดมาแล้วนี่นี่อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เอ่อ product นี้ทางเกาหลีรู้จักไหมครับ
ความจริงต้องบอกว่าเอ่อของ Peppermint Field อะค่ะที่เป็นยาดมเนี่ยเอ่อคนเกาหลีจะชอบชอบอยู่แล้ว คือเรารู้เพราะว่าเรามีเก็บเอ่อ data บางส่วนที่เรารู้ว่าอ๋อกลับไปที่บ้านเขาอะนะคะ อันนั้นก็คือสาเหตุที่เราอยากในไทยอะค่ะคือต้องบอกว่ายิ่งของสตรีเนี่ยมองว่ามันยังมีโอกาสอีกเยอะมากๆ เพราะว่าพอพอเราเป็น newcomer เข้ามาใน industry นี้เราก็มีคำถามตั้งกับตัวเองว่า เอ๊ะทำไมกอล์ฟเอ่อนักแข่งกอล์ฟไทยหรือว่าเอ่อนักกอล์ฟไทยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเก่งจะตายทำไมทำไมกอล์ฟ industry ในเมืองไทยของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ดังเท่าของคนอื่น
มันก็เลยทำให้อาจจะทำให้เราเหมือนแบบว่า ยังอยู่ตรงนี้ได้ยาวๆ เพราะว่าเราพัฒนาไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นกอล์ฟในเรื่องของทั้ง mental แล้วก็อ่า physical ด้วย
ถามนิดนึง เพราะพี่เจลงไปมาเนี่ยนะ ตอนบ่ายเนี่ยลมแรงทุกวัน ลมแรงทุกวันเลยนะแล้วสนามยังมี
รับเชิญแล้วก็นักนักกอล์ฟไทย อ่าสี่คน ที่จะได้เข้าไปเล่นก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่แบบว่ามันก็ไม่ได้เจอบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่เหมือนแบบเราถ้าได้เข้าไปเล่นปุ๊บได้เห็น อ่าการเล่นของ เค แอล พี เจ ว่าเป็นยังไงแล้วก็เหมือนแบบว่าได้ได้รู้ว่าแบบเออเราจะพัฒนาตรงไหนเพื่อจะแบบว่าจะคว้าแชมป์ได้ในแมตช์นี้เพื่อแบบว่าเข้าไปเล่นในทัวร์เขาได้ด้วยไหมอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นเป็นโอกาสที่แบบว่าจะทำให้ คนไทยเราเนี่ยได้เข้าไปสู่ทัวร์ระดับโลก ด้วยค่ะ
คาดคาดหวัง
เราก็อยากจะทำผลงานที่ดีแหละอยากทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะค่ะก็อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้อยู่แล้วก็แน่นอนก็ก็ทุกคนก็เข้ามาก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดก็ ก็เลยเหมือนแบบ แน่นอนว่าเมืองไทยเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบมีทั้งแฟนๆกอล์ฟไทยแล้วก็มีครอบครัวเราที่แบบมาเชียร์ได้ถึงขอบสนามเลยอะไรเงี้ย
ท้ายเชิญชวนแฟนกอล์ฟชาวไทยให้ไปเชียร์เชียร์นักกอล์ฟไทย
ค่ะก็ก็อยากเชิญชวนนะคะแฟนๆกอล์ฟชาวไทยนะคะก็ มาเชียร์นักกอล์ฟไทยแล้วก็ เค แอล พี เจ นักกอล์ฟเกาหลีด้วยนะคะก็ก็ทุกคนก็เป็นเหมือนแบบว่านักกอล์ฟเบอร์ต้นๆ ของ ในทัวร์เกาหลีด้วยแล้วก็ของไทยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะฝากนะคะทุกคนช่วยมาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจ พวกเราทุกๆคนด้วยนะคะ